ขูดไม้นั้นเริ่มดังมาถึงโซฟาที่เขานอนอยู่ แม้จะอยู่คนละห้อง มันยังคงตามมา ราวกับมันไม่ได้อยู่แค่ใต้เตียง แต่มันตามตัวเขา กลางดึกคืนนั้น ขณะที่เขานอนก่ายหน้าผากอยู่ในความมืด เขาได้ยินเสียงดังแผ่ว พูดออกมา น้ำเสียงแหบแห้งเหมือนผ่านการร้องไห้มานานแสนนาน พีทลืมตาโพลงรีบเปิดไฟ แต่ไม่เห็นอะไร เขาเริ่มสงสัยว่าตัวเองกำลังเป็นบ้า หรือสิ่งที่ได้ยิน มันไม่ใช่แค่เสียงในหัว ในคืนถัดไป เสียงนั้นกลับมาชัดเจนขึ้น มันไม่ใช่แค่เสียงขูดไม้ แต่มันคือเสียงของบางอย่างที่คืบคลาน เสียงเล็บครูดช้าๆเป็นจังหวะ พีทกลืนน้ำลาย มือจับผ้าห่มแน่น ในความมืดเขารู้สึกถึงปลายเล็บที่แตะตรงส้นเท้าเบาๆ มันเย็นยะเยือกและใช้อย่างน่าขนลุก ทันใดนั้นเขาสะดุ้งตื่นอีกครั้ง หอบหายใจแรง เต็มไปด้วยเหงื่อเย็น เขาหันไปข้างๆ มินยังคงหลับสนิท แต่ที่ปลายเตียง มีรอยข่วนยาวเหมือนเล็บจิก